สวัสดีค่ะ พบกับพี่หญิงนะคะ และรถมือสองสภาพดีวันนี้ค่ะ วันนี้พี่หญิงนำรถมือสองราคาดีสภาพดีมาฝากคุณอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นคิวของรถยนต์ PPV ค่ะ Isuzu Mu-7 คันที่จอดอยู่ด้านข้างพี่หญิงตอนนี้นะคะ ซึ่งรถยนต์คันนี้นะคะ เมื่อตอนเปิดตัวเนี่ยราคาเขาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามาเปิดราคากันก่อนเลยค่ะ ถึงความคุ้มค่าเรื่องของราคาซึ่งอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับ Isuzu Mu-7 นะคะ เครื่องยนต์ 3.0 Ddi I-TEQ คันนี้นะคะ รถยนต์ปี 2007 ค่ะ แต่ว่าสภาพนั้นไม่ได้เหมือนปี 2007 เลยทีเดียวนะคะ ตามมา confirm สภาพกันทีละจุดค่ะ ว่าจะมีสภาพที่น่าใช้งานหรือเปล่านะคะ สำหรับรถยนต์ Isuzu Mu-7 คันนี้นะคะ อย่างที่พี่หญิงได้บอกไปค่ะ เป็นรถยนต์ในสไตล์ของรถ Pick Up Passenger Vehicle นะคะ หรือว่าเป็นรถ PPV นั่นเองนะคะ เป็นรถปี 2007 นะคะ แต่ว่าสภาพนั้นยังดูกริบอยู่เลยนะคะ ซึ่งวันนี้พี่หญิงจะพาทุกท่าน confirm กันทีละจุดนะคะ มาชมกันค่ะว่าสภาพเขาน่าใช้งานแค่ไหนนะคะสำหรับสภาพสีภายนอกนะคะที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นสีบลอนด์เงิน ซึ่งดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้นานเลยนะคะ รวมทั้งยังมีความคลาสสิกนะคะ อยู่ตลอดเวลาที่คุณใช้งานตลอดอายุการใช้งานของตัวรถเลยก็ว่าได้นะคะ Isuzu Mu-7 คันนี้นะคะ ข้อดีของเขาก็คือเป็นรถยนต์ PPV ค่ะ คือเป็นรถ Pick Up Passenger Vehicle ที่มีลักษณะของรถยกสูงอยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่คุณได้มานะคะ เบื้องต้นเลยก็คือในเรื่องของทัศนวิสัย และที่แน่นอนและสำคัญไปกว่านั้นค่ะ การเป็นรถ PPV จะทำให้รถยนต์คันนี้มีความอเนกประสงค์ในเรื่องของการขนผู้โดยสารไปพร้อมๆกันได้ทีละมากๆ เนื่องจากว่าเป็นรถ 7 ที่นั่งรวมทั้งหลังคานั้นนะคะ ก็มีราวหลังคานะคะที่สามารถยึดเกาะกับแหลกหลังคาเพื่อขนสัมภาระในการเดินทางไกลได้ด้วยนะคะ ซึ่งราวหลังคาของเขานั้นนะคะ ก็เป็นลักษณะของการ built-in ค่ะ ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงนะคะ และเพิ่มความหรูหราให้กับรถคันนี้ด้วย เรามาดูกันนะคะการออกแบบด้านหน้าของรถยนต์ Isuzu Mu-7 คันนี้นะคะ ซึ่งเป็นรถที่หลาย ๆ ท่านใฝ่ฝันและอยากครอบครองมากนะคะ การออกแบบของเขานั้นนะคะมีความคลาสสิกในสไตล์ของ Isuzu นะคะ มองแล้วรู้เลยนะคะว่าคันนี้คือ Isuzu นะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ Isuzu จะมีความขึ้นชื่อเรื่องของไฟหน้าที่เป็นในลักษณะของไฟหน้าแบบ HID นะคะ คันนี้เป็นเลนส์ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ระบบส่องสว่างแบบ HID ซึ่งทำให้รถของคุณนั้นมีความส่องสว่างเพิ่มทัศนวิสัยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ รวมทั้งกระจังหน้านะคะที่ทำให้รถคันนี้มีความหรูหรามากยิ่งขึ้น กับตัวโลโก้ของคำว่า Isuzu ที่ปั๊มนูนออกมาบริเวณโลโก้ สร้างความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ได้เป็นอย่างดีค่ะ ไฟตัดหมอกก็มีมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งคุณไม่ต้องกังวลใจค่ะ คันนี้อุปกรณ์ครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะ ถัดมานะคะบริเวณซุ้มล้อนะคะ จะมีการตีโป่งตรงซุ้มล้อขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อตอกย้ำความแข็งแกร่งให้กับรถ Isuzu Mu-7 ปี 2007 คันนี้นะคะ มองดูแล้วนะคะ เป็นรถที่ค่อนข้างจะออกลุยด้วยซ้ำนะคะสำหรับยางนะคะที่ติดมากับรถตอนนี้นะคะ พร้อมด้วยล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กของเขานะคะที่พี่หญิงเห็นอยู่จะเป็นล้อแม็กติดรถเลยนะคะสำหรับยางของเขานั้นนะคะ แก้มยางจะหนามากนะคะ เป็นยางที่มีซีรีส์ 265/70 R16 นะคะ ซึ่งความหนาของแก้มยางนี้ จะทำให้รถของคุณนั้นมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในการที่คุณขับไปไหนต่อไหนด้วยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับบันไดข้างเรียบร้อยนะคะ ตรงกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ครบถ้วนนะคะ รวมไปถึงด้านหลังนะคะ ก็สามารถที่จะพับเก็บเบาะหลังนะคะ หรือว่าจะวางของได้นะคะ หรือว่าโดยสารผู้คนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ Isuzu Mu-7 คันนี้นะคะ ถือว่าเป็นรถยนต์ที่มีทัศนวิสัยดีเยี่ยมด้วยความเป็น PPV และด้วยความเป็น PPV อีกนั่นเองนะคะ ก็ทำให้รถคันนี้สามารถโดยสารผู้โดยสารไปได้ทีละหลายๆ คนในเวลาเดียวกันทำให้มีความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ กันที่หน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ พี่หญิงจะขออนุญาต confirm นะคะ ในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์ของเขาค่ะ ซึ่งหน้าห้องเครื่องยนต์ปี 2007 คันนี้กับ Isuzu Mu-7 นะคะ Ddi I-TEQ เนี่ยนะคะ เป็นรถที่มีหน้าห้องเครื่องยนต์ที่พร้อมใช้งานแล้วนะคะ เนื่องจากว่าพี่หญิงเคลียร์สภาพหน้าห้องไว้แล้ว รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ก็อยู่ในลักษณะที่ครบถ้วนนะคะ ฝาครอบแบตเตอรี่สายรัดนะคะ ก็ครบถ้วนค่ะ รวมถึงพี่หญิงจะขออนุญาต confirm ในเรื่องของเครื่องยนต์ณตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ กับเครื่องยนต์ 3.0 ดีเซลนะคะ เทคโนโลยี Ddi I-TEQ พร้อมด้วยแรงม้าอยู่ที่ 146 แรงม้า ถือว่าให้พละกำลังที่ดีเยี่ยมมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็เพียงพอกับการใช้งานของคุณแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเครื่องยนต์ถึง 3,000 ซีซี กำลังนี่เหลือเฟืออยู่แล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะที่ภายในห้องโดยสารนะคะของรถยนต์ Isuzu 3.0 Ddi I-TEQ นะคะปี 2007 คันนี้ค่ะ พี่หญิงจะขออนุญาต confirm ในส่วนของเบาะนั่งนะคะ เบาะนั่งผู้โดยสารนะคะทั้งหมด 6 ตำแหน่งนะคะ รวมถึงเบาะผู้ขับขี่ด้านหน้านั้น ตอนนี้พี่หญิงได้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังมาให้คุณเรียบร้อยนะคะหรูหราน่าใช้มากๆเลยทีเดียว และเนื่องจากเบาะหนังที่เพิ่งเปลี่ยนมานะคะทำให้คุณไม่ต้องกังวลใจนะคะ และไม่ต้องไปกังวลหาร้านเปลี่ยนเบาะให้ยุ่งยากนะคะ เนื่องจากว่าพี่หญิงเปลี่ยนให้เรียบร้อยเป็นเบาะหนังสีครีมทำให้รถคันนี้มีภายในที่ดูกว้างขวางและโอ่อ่ามากๆเลยทีเดียวนะคะ ส่วนพวงมาลัยคอนโซลหน้าและแดชบอร์ดนะคะ อยู่ในลักษณะที่พร้อมใช้งานนะคะ มีจอนะคะที่สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะ หรือว่าใช้งานในส่วนของมัลติมีเดียได้แล้ว ระบบแอร์ปรับและควบคุมง่ายมาก ๆ เลยนะคะ กับรถปี 2007 นะคะ พี่หญิงมองว่าน่าใช้ค่ะ รวมถึงกับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของระบบที่เป็นเกียร์ธรรมดา 3.0 Ddi I-TEQ เนี่ยรับรองว่ากำลังเหลือเฟือเลยนะคะ พี่หญิงแนะนำเลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ย้ำกันอีกนิดนึงนะคะกับราคาของรถยนต์ PPV คันนี้ Isuzu Mu-7 3.0 Ddi I-TEQ นะคะ ปี 2007 ราคาเพียงแค่ 349,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าหากท่านไหนที่หารถสไตล์ PPV นะคะ รถยนต์ 7 ที่นั่ง อเนกประสงค์แบบนี้อยู่แล้วแล้วก็สอบถามพี่หญิงเข้ามาได้นะคะ วันนี้พี่หญิงมีข้อมูลดีๆ รอ confirm ซ้ำให้กับทุกท่านอยู่ค่ะ และถ้าหากท่านไหนนะคะที่มีปัญหานะคะ หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะคะ มีข้อมูลอยากจะสอบถามพี่หญิง พี่หญิงก็ยินดีค่ะ วันนี้ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ สอบถามกันก่อนได้นะคะ พี่หญิงแนะนำได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของพี่หญิงแล้วค่ะ รอชมว่าใน vlog หน้านะคะ พี่หญิงจะนำรถยนต์สภาพดีราคาดีรุ่นไหน มาฝากคุณให้ได้ชมอีกนะคะ หรือว่าถ้าหากลูกค้าทางบ้านเนี่ยอยากจะดูรุ่นไหนเป็นพิเศษก็ทักบอกพี่หญิงมาได้นะคะ วันนี้พี่หญิงจะจัดมาเสิร์ฟถึงที่นี่เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ